สวัสดีครับ วันนี้ พามาชมเกรดไม้สัก สวนป่านะครับ เป็นไงดูด้านนี้ มี ท่านลูกค้าหลายท่านนะ ที่ถามว่าเอ๊ะทำไมที่นี่ ทำสวยจังอ๋อเพราะเราทำเป็นโรงงานด้วยไง อันนี้ดูดิเป็นเนื้อทั้งหมดเลยนะเนี่ยเราพยายามพลิกหน้าเนื้อ นะครับด้านนี้เอ๊บ เห็นไหมมีกระพี้ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราทำ ไม้สักโครงจ้อยด้วยนะครับ ไม้สักโครงจ้อยเนี่ยจะเป็นไม้เกรดที่ จะมีกระพี้นะครับ คือเราก็ต้องแยกเกรดของไม้นะครับ ไม้สักโครงจ้อยเนี่ย เราก็มันเป็นไม้มัดนะครับ พี่ๆน้องๆที่ทำเฟอร์นิเจอร์ก็จะทราบดีว่า มันจะอยู่ในเกรดราคาถูกนะฮะคราวนี้เราก็ มา มาทำเป็น ไม้แผ่นคราวนี้เราต้องคัดเกรดไงนะครับ คือคัดเกรด ไปเลยไปเลยให้ไปเลย เราก็ต้องมาคัดเกรดนะครับ คราวนี้เราก็พลิก ไม้หน้าหนึ่ง ให้เป็นไม้เกรดที่ดูดีนะครับ นะฮะคือว่าสวยหน้าหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็ ส่วนที่แบบนะครับไม้แผ่นอย่างเนี้ย ที่เป็นกระพี้ด้านนี้ด้วยด้านนี้ปะปลายด้านนี้ติดกระพี้แบบเนี้ย ที่ไม่สามารถที่จะทำเป็นเกรดของไม้สักประสานได้นะครับ เราก็เอาไปทำเป็นไม้สักโครงจ้อยนะครับ อันนี้ต้อง บอกกันไว้ก่อนเลยนะครับ คือเป็นการทำงานนะครับในการที่จะเราต้อง ไม่ใช่ว่าจะเอาไม้กระพี้เข้ามาใส่อะไรนี้เลยไม่ใช่นะนะครับ ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นเกรดไม้สักสวนป่า นะครับที่เราคัดนะครับ คุณลูกค้าก็ สั่งทยอยสั่งกันมา เรื่อยๆก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้คืออธิบายให้ฟังนะครับเอ๊ะทำไม เอ่อ ทำสวยจังเลยบางครั้งนี่จะเป็นอย่างนี้ด้วยบางครั้ง บางครั้งนะ จังหวะนะ จังหวะที่ไม่มีไม้กระพี้แบบเนี้ยบางทีเป็นไม้สวยทั้งสองข้างเลยก็มีแต่อาจจะแซมไปหน่อยๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าก็โทรมาถามนะครับ โทรมาถามนะเนี่ยดูด้านล่างเดี๋ยวดูแผ่นล่างสวยป่ะล่ะ เนี่ย คุณลูกค้าก็บางครั้งก็โทรมาถามว่าพี่จะเอาไม้แผ่นด้านไหนขึ้นดี สวยไปหมดทั้งสองด้านเลยอะไรแบบเนี้ย คราวนี้คุณลูกค้าต้อง เอาด้านไหนขึ้นก็ได้ถ้ามันสวยนะครับถ้ามันสวยก็ จัดไปเลยด้านไหนก็ได้ นะครับเดี๋ยวอธิบายขนาดอันนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งจุดหก นะครับความหนา ด้านกว้าง สี่ ฟุต นะครับ ด้านยาวก็ แปด ฟุต คือขนาดเท่าไม้อัดนะครับ ของเราก็เป็นบริษัทแสงประไพนะ นะครับผู้ผลิต และจำหน่าย ไม้สักแปรรูป ไม้สักประสานไม้สักโครงจ้อยนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะ เราอยู่ อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะว่าอะไรบางทีพี่ๆน้องๆทางเหนือนะครับ ก็สั่งของเรานะครับเขาถามว่าเราอยู่ทางเหนือไหมเราบอกเราเปล่าแต่เราสามารถจัดส่งได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไป น่าจะเป็นเชียงราย นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเป็นอย่างสูงนะครับโอเค เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ